ต่อครับสวัสดีครับคุณสุกิต
ฮัลโหลครับ
ครับ
เชิญครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเชิญครับได้ยินครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ
เล่าเลยคุณสุกิตเอ้ย
ฮัลโหลครับ
สองโหลแล้วเล่าเลย
ครับ ผม
คุณสุกิตปิดโทรทัศน์ก่อนครับมันดีเลย
ผมจะสอบถามเกี่ยวกับไอ้การติดตามทวงถาม
คุณสุกิตปิดโทรทัศน์หน่อยครับมันดีเลยครับ
โอเคครับ
เออ
ผมจะถามเรื่องการติดตามทวงถามอะครับ
ครับ
มีการมี คือไฟแนนซ์กี่งวดนะครับถึงจะมีค่าติดตามทวงถาม
อ้าวเชิญฮะอืม
ปกติแล้วนะครับค่าติดตามทวงถามเนี่ย คุณต้องไปดูว่าสัญญาที่ตกลงกันแล้วเนี่ยเขาจะมีนะครับค่าติดตามมันตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับตั้งแต่งวดแรกนะครับ
อืม
นั่นหมายถึงว่าครั้งหนึ่งงวดนะครับเจ้าหน้าที่โทรถามนะครับซึ่งตรงนี้ทุกแห่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ
อืม ฮะ
คาโลนบ้านที่อาศัยเขามีทั้งหมดแต่ว่าอาจจะงวดหนึ่งไม่แพงแต่ค่าติดตามที่มันจะแพงที่สุดนั่นหลังจากที่เขาบอกเลิกสัญญาแล้ว
อ่า อ่าฮะ
เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วไฟแนนซ์จะไปตรวจสอบที่บ้านแล้วครับเพราะว่ารถยนต์นะครับเนื่องจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายเดินทางตรงนี้ต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้กฎหมายก็ไม่ได้บังคับเช่นเดียวกันนะครับว่าเก็บเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าติดตามทวงถามค่าติดตามยึดรถอะไรต่างๆที่ตามต่อมานะครับซึ่งปกติแล้วเขาจะมีอยู่ในเว็บไซต์ของไฟแนนซ์แต่ละแห่งนะครับหรือที่ทำการที่จะกำหนดเอาไว้
อืม เท่าที่ดูเขาจะมีบอกเลยค้างกี่งวดค่าทวงถามเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
นะครับ ครับใช่ครับ
เขาจะมีเป็นระเบียบของเขา
เขาจะมีตรงนี้อยู่ครับ
กำหนดไว้แต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของกี่งวดคือถ้าคุณค้างเลยแล้วก็เลยเวลานั่นคือเขาทวงได้แล้ว
ครับ ครับ
เพราะหน้าที่ของลูกหนี้คือชำระหนี้ตามที่กำหนด
ถูกครับ
เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตามที่กำหนดสิทธิ์ของเจ้าหนี้ก็เกิดขึ้นคือการทวงถามและการคิดอะไรค่าอะไรต่างๆตาม
เช่นเดียวกับดอกเบี้ยแต่เวลาเราไปกู้ซื้อบ้านหรือซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณครบกำหนดแล้วคุณไม่ชำระ4-5วันก็มีดอกเบี้ยขึ้นมาคล้ายๆกันแบบนั้นเหมือนกันครับ
อ่า ครับ อืม ครับ อ่าอ่ะ เอาตรงนี้นะครับ
ที่ งวดแรกถ้าเขาทวงปุ๊บก็คือมีค่าใช้จ่ายแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็ต่อรองกันได้นะครับว่าเขาส่วนมากเขาจะมีเขาเรียกว่ามีระยะเวลาสมมุติว่า 15วัน7วันเนี่ยเขาก็ไม่คิดนะครับอะไรทำนองนั้น
ครับ ครับ คือโดยหลักปฏิบัติที่เราจะเจอกันนะครับแม้แต่ตัวของผมเองผมก็จะเจอกันเนี่ยนะครับคือสมมุติคุณชำระวันที่10คุณไม่จ่ายวันที่10อ่ะแต่คุณก็สามารถแจ้งไฟแนนซ์ได้เขาก็จะบอกว่าพี่อย่าเกินวันเท่านั้นเท่านี้นะถ้าเกินเขาก็จะคิดค่าทวงถามค่าเบี้ยปรับตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยส่วนมากเขาก็จะมีการเลยให้อยู่แต่โดยที่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้โทรไปหาไฟแนนซ์ไง
ครับ อืม
เราก็จะปล่อยบอกมีก็ค่อยจ่ายแล้วกันแล้วไฟแนนซ์ก็จะโทรมาหาเรามันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจ่ายไม่ตรงเราโทรหาไฟแนนซ์ได้เลยว่าขอวันนี้ได้ไหมเขาจะอธิบายให้เราฟังครับว่าถ้าเกินวันนี้ ได้แค่กี่วัน แล้วถ้าเกินไปเขาจะคิดเท่าไหร่ยังไง เขาจะบอกเลยครับนะ อันนี้คือวิธีการในทาง
ครับผม
ครับ
ปฏิบัติที่เราจะไม่ต้องไปโดนค่าอะไรต่างๆเกิดขึ้น แต่ที่บ่นๆเข้ามาในรายการเนี่ยส่วนมากคือไม่ติดต่อไฟแนนซ์นะฮะ เลยไปนานแล้วจนไฟแนนซ์เขาติดตามมันก็จะมีค่าต่างๆมานะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้ในเรื่องของการไม่ชำระตรงต้องโทรหาเลยครับนะ ขอบพระคุณนะคุณสุกิตนะ ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ